อยู่กับธรรมชาติมากขึ้นที่สวิตเซอร์แลนด์ครับ สวยมากนี่พระอาทิตย์กำลังลงแล้วก็แบบว่าตกมาเริ่มแบบเปล่งแสงแล้ว นั่งเฮลิคอปเตอร์เฮลิคอปเตอร์ข้างหลังก็คือเฮลิคอปเตอร์เฮลิคอปเตอร์ที่จะพาเราบินไปชม อ่าภูเขา สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Greenkungz Channel นะครับผมกับทริปยุโรป อี พี สอง เย่ตอนนี้เราอยู่กันที่เมืองสตาร์บุกแล้วนะครับผมแล้วก็นี่เลย ตอนนี้กินอยู่ที่เขาเรียกว่าเป็นแลนด์มาร์คของเมืองนี้นะครับผมนั่นก็คือชื่อโบสถ์โบสถ์อะไรนะ ลืมอีกแล้วว่า อ๋อ <laughs> เขาเรียกว่ามหามหาวิหารโนตดามแห่งสตาร์บุกนะครับผมนี่ โรงแรมที่กินพักเนี่ยมันอยู่ข้างๆวัดตรงนี้เลย โรงแรมก็คือโรงแรมชื่อว่า Hotel Rohan เป็นโรงแรมที่พี่เนจองมาก็แบบ location มันดีมาก แต่ว่าประเด็นก็คือเนี่ยโรงแรมอยู่ตรงนี้ตึกเขียวๆตรงนี้ แล้วโบสถ์ก็อยู่ตรงนี้ นี่แต่ว่าโรงแรมเนี้ยมันไม่มีที่จอดรถต้องไปจอดรถไกลก็เลยจอดรถปุ๊บแล้วก็เดินมาหาก่อนว่าโรงแรมอยู่ตรงไหน พอมาถึงก็หู ใกล้โบสถ์มาก นี่คือ โรงแรม นั่นคือทางเข้าวิหาร ใกล้มาก ให้ดูความยิ่งใหญ่ของโบสถ์ เป็นยังไงพ่อข้างในสวยไหม
สวยมาก
ข้างในหลักๆมันจะเป็นแบบพวกสเตนกลาสเป็นแบบกระจกสี
อืม
เขาเป็นแบบใหญ่ๆ ชอบไหม
ชอบมากเลยสวยนะ สวยทั้งมีโบสถ์เนี่ยสวยทั้งข้างนอกข้างใน
ใช่ ข้างนอกข้างนอกก็ดูเก๋นะ
ดู ใช่
ดูเก๋ ดูสวย <laughs> ข้างในก็แบบยิ่งใหญ่อลังการอะไรอย่างเงี้ย
อืมดูเสาแต่ละต้นนะ
คือถ้ามาเห็นด้วยตาอย่างเงี้ยน่าจะเห็นว่าแบบเฮ้ยมันมันสวยมาก พวกกระจกเวลาแสงแดดมันสะท้อนเข้ามาอะไรอย่างเงี้ย ก็เดี๋ยวตอนนี้จากที่เราเที่ยวที่โบสถ์เสร็จแล้ว เพราะโบสถ์มันปิดห้าโมงสี่สิบห้า
อืม
เราก็เลยเที่ยวที่โบสถ์ก่อน เดี๋ยวก็จะไปหาข้าวกินกันแล้วเดี๋ยวก็ค่อยไปเดินเที่ยวในเมืองสตาร์บุกนะครับผม ซึ่งย่านริมคลองก็จะ
ไม่อยากเรียกว่าของเลยมันดูดี
ซึ่งย่านริมคลองเนี่ยก็จะเป็นแบบนี้แหละเป็นหมู่บ้านน่ารักน่ารักเต็มไปหมดทั้งเมืองเลยนะครับผมเหมือนที่เนี่ยไอ้พวกริมคลองเนี่ยเขาจะทำแบบมีทางเดินรอบคลองเนี่ยเข้าง่ายสุดก็จะเป็นคลองแสนแสบบ้านเราที่มีทางเดินรอบๆแต่ว่าอันนี้เป็นแบบทางเดินที่แบบกว้างใหญ่แล้วก็แบบดูดีอะไรอย่างเงี้ยน้ำที่นี่ก็ค่อนข้างใสนะมันก็มองเห็นต้นไม้เห็นพืชน้ำอะไรอย่างเงี้ยเนาะตอนนี้กำลังจะไปกินข้าวสรุปก็พี่ก๊อฟบอกว่าเดี๋ยวเราไปกินเป็นร้านอาหารไทยเอาเพราะว่าร้านอาหารจีนมันแบบอยู่ไกลก็เลยแบบเออเอานี้เอาร้านอาหารไทยแล้วกันเพราะมันอยู่ใกล้จะได้เดินได้เดินกลับที่พักได้อะไรได้
ที่สำคัญคือเราหิว
โอเคเรากินข้าวกันก่อนแล้วก็น่าจะ จบวันนี้แล้วแหละครับพรุ่งนี้ก็น่าจะไปเที่ยวแบบธรรมชาติมากขึ้นเจออย่างอื่นบ้างที่ไม่ใช่โบสถ์แล้วก็ไม่ใช่เมืองอยู่กับธรรมชาติมากขึ้นที่สวิตเซอร์แลนด์ครับ สวัสดียามเช้านะครับผมวันนี้ก็เป็นวันที่เท่าไหร่แล้ววะห้าหรือหกที่เรามาเที่ยวกันแล้วนะผมก็เช้านี้ยังอยู่ที่สตาร์บุกนะครับผมก็เดี๋ยวกำลังจะไปหาร้านอาหารกินกันตอนเช้าเพราะปกติจะกินที่โรงแรมเพราะมันแบบสะดวกแต่ว่าไอ้โรงแรมที่เราพักเนี่ยมันแบบอาหารมันน้อยมากมีแบบเป็นแค่โคคัสแล้วก็ขนมปังครัวซองอะไรอย่างเงี้ยก็เลยเออเดี๋ยวไปหาอย่างอื่นละกันเพราะว่าพ่อกับแม่จะได้แบบกินถูกปากแล้วก็ได้โปรตีนเยอะกว่านี้เพราะโคคัสก็อาจจะไม่ค่อยถูกปากผู้ใหญ่เท่าไหร่นะครับกินข้าวก่อนละกันนะครับผมวันนี้มาคืออากาศเย็นมากเมื่อเช้าตอนหกโมงตื่นมารอบหนึ่งประมาณสิบสององศาตอนนี้สิบห้าองศานะครับผมที่เมืองสตาร์บุกถือว่าอากาศค่อนข้างเย็นมากๆเลยอันนี้รถแทรม รถแทรมเป็นแบบหัวกระสุนเหมือนแบบชินคันเซ็นที่เป็นรถแทรมสวยงามมากเดี๋ยวให้ดู ไปแล้วก็เดี๋ยวไปกินข้าวก่อนพี่ก๊อฟเดินไปไหนเราไม่รู้แต่ว่าเมืองสวยมากเลยตรงนี้อยากให้ทุกคนได้เห็น วันนี้เราจะไปจากฝรั่งเศสไปที่สวิตเซอร์แลนด์ใช่ไหมก็คือลงไปสวิตเซอร์แลนด์เมื่อวานพูดว่าขึ้นแต่จริงๆแล้วมันคือลงก็คือวันนี้เราออกจากสตาร์บุกมาใช่ไหมแล้วก็อันนี้มาแวะที่โคม่าก่อนมันก็จะเป็นแบบเมืองคล้ายๆกันแหละแต่ว่ามันจะมีแบบพวกดอกไม้ด้วยอะไรด้วยตึกมันก็จะแบบอยู่ติดกันกว่าเนี่ยซึ่งมันก็ไม่ได้ออกนอกเส้นทางมากใช่ไหมพี่เน
ใช่
หรือเปล่า
เนี่ยก๊อปปี้จะต้องพูดเอง
<laughs> หรือเปล่านะหรือเปล่า
ต้องพูดเอง
ก็เลยก็เลยมาแวะก่อนแป๊บหนึ่งเผื่ออาจถ่ายรูปสักนิดหน่อยแวะกินข้าวแล้วก็ค่อยลุยไปที่สวิตเซอร์แลนด์ที่มอนเทรกมอนเทรก
ใช่มอนเทรกไม่รู้มันอ่านว่าอะไร
มอนเทรก อ่านไม่ออกเหมือนกัน ตอนนี้ก็จากฝรั่งเศสเข้ามาที่สวิตเซอร์แลนด์แล้วนะครับ plan ก็คือจะไปพักที่โรงแรมแฟร์เมาท์เมือง แฟร์มอนต์ที่ เมืองมอนเทรกประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะครับ วันนี้ก็น่าจะเข้าไปพักที่โรงแรมมันโรงแรมมันติดทะเลสาบก็น่าจะแบบไปใช้ facility ที่โรงแรมเที่ยวในโรงแรมอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ plan สำหรับวันพรุ่งนี้ก็คือ ถ้าอากาศดีก็จะเข้าไปที่เซอร์แมทนั่งเฮลิคอปเตอร์เฮลิคอปเตอร์เดี๋ยวใส่ sound ให้ <laughs> ตอนนี้ประมาณสามโมงสิบเก้าเดี๋ยวเราดูแล้วกันว่าจะถึงโรงแรมกี่โมง แต่ว่าเดี๋ยวไปแวะกินข้าวก่อน ส่วนใน Google Map ร้านอาหารไทยเยอะมาก แบบ search along route ร้านอาหารไทยขึ้นมาแบบเยอะมากๆจริงๆ ก็นั่นแหละ มื้อนี้เป็นอาหารไทยครับ แล้วก็ตอนนี้เราก็มาถึงที่โรงแรมแฟร์มอนต์แล้วนะครับผมที่มอนเทรกสวิตเซอร์แลนด์นะครับผมเดี๋ยวจะพาทุกคนไปดูห้องกันเพราะว่าห้องสวยมาก เราได้ห้อง สอง หนึ่ง ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง ไม่ใช่ห้องสุดคูณนะ แต่ว่าคือเลขห้องเป็นเบลเลเบลเบลเลวิวสวีทนะครับผมก็ความจริงเราไม่ได้จองห้องที่แพงขนาดนี้มา แต่ว่าด้วยความที่พี่ก๊อฟใช้บัตร เอ เม็กซ์ ก็เลยได้อัปเกรดห้องฟรีเพราะว่าห้องมันว่างอยู่นะครับผม อ่ะเดี๋ยวเข้าไปดูในห้องกันดีกว่าว่าเป็นยังไง พอเปิดเข้ามาแล้วเนี่ยก็จะเป็นแบบห้องโถงเล็กๆก่อนอะไรอย่างเงี้ยเหมือนแบบทางเข้าบ้านใช่ไหมแล้วก็จะมีห้องน้ำจิ๋วเผื่อใครปวดฉี่ปวดอึที่แบบไม่ต้องไปแย่งคนอื่นอาบน้ำใช่ไหมแล้วก็เดินเข้ามาเข้ามาเข้ามาก็จะเป็นแบ่งทะลุสามห้องก็จะเป็นห้องนอนห้องแรกห้องหนึ่งใช่ไหมแล้วก็เป็นห้องนอนอีกห้องหนึ่งห้องสองแล้วตรงนี้ก็จะเป็นเขาเรียกว่าอะไร living room ส่วนกลางระหว่างสองห้องที่มันเชื่อมกันได้นะครับนี่ตรงนี้ก็จะเป็นประมาณนี้เลยห้องโถงฟรึบฟรึบฟรึบ living room นี่ เราก็จะเชื่อมทะลุสองห้องก็คือมีห้อง living room ตรงนี้ใช่ไหมแล้วก็จะเป็นอ้าวฝั่งนี้ประตูไม่ได้เปิดไว้เดี๋ยวพาไปดูอีกห้องนึงก่อนก็จะเป็นห้องนอนอันนี้ห้องแรกนะครับผมก็กินนอนห้องนี้กับพ่อแม่ฟรึบ
โต๊ะเครื่องแป้งใช่ไหมเตียงนอนแล้วก็เตียงเสริมของกรีน มีทีวี ตู้เสื้อผ้าฟรึบฟรึบ
ห้องน้ำห้องน้ำอยู่ตรงนี้ปิดประตูกันนี่ห้องน้ำฟรึบเดี๋ยวพามาดูห้องน้ำห้องน้ำคือแบบ จึ้งมากยิ่งใหญ่มากมีอะไร bathtub อ่าอ่างอาบน้ำใช่ไหมแล้วก็มีเป็น shower ก็คือดูยิ่งใหญ่มากมันดูแบบอลังการมากแป๊บนึงนะ บอกไม่ถูกอ่ะเดี๋ยวค่อย insert ให้ดูอีกรอบหนึ่งแล้วก็มีนี่อ่างล้างหน้าคู่เป็นสิ่งที่แบบชอบมากจริงๆถึงจะมาคนเดียวแต่ว่าชอบมาก <laughs> ถ้ามีบ้านยังไงก็ต้องมีแบบอ่างล้างหน้าคู่เนอะในห้องนอนทั้งสองห้องเนี่ยก็จะมีเป็น balcony ออกมาเนี่ยสามารถเปิดเป็นระเบียงออกมาได้นะครับผมก็ออกมาก็จะเป็นอย่างนี้สามารถนั่งชิลได้แล้วก็ดูวิวทะเลสาบไปอะไรไปเนาะเออโชคดีมากเลยที่แบบได้อัปเกรดห้องสวยมาก happy นี่พ่อบอกว่าอะไรนะ พรุ่งนี้พรุ่งนี้ไม่ไปนั่งเฮลิคอปเตอร์แล้วเหรอ
นอนนี่ ไม่ไปละจะนอนอยู่เนี่ยจะนอนอยู่เนี่ยสามคืน
จะทำอะไร เฮ้ยพี่ก๊อฟบอกว่าเดี๋ยวมีสวยกว่านี้อีกนะ
จริงเหรอ
ใช่
ลำโบอ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวรอดู <laughs> พ่อเดี๋ยวหน่อยเดี๋ยวขอถ่ายแป๊บหนึ่ง พ่อ โอ้ยแม่ แม่อย่าพึ่งขอถ่ายแป๊บหนึ่ง และด้านหลังนะครับผมก็คือโรงแรมที่เรามาพักกับ Fairmont Mon Montreux โอ้ย Fairmont Montreux โอ้ยเบลอไปหมดแล้วพอมาถึงที่นี่เขาใช้คำว่า Montreux Palace ก็คือแบบวังวังวังแห่งวังแห่งมอนเทรกสวยมากจริงๆมันแบบสีเหลืองแล้วพอแดดมันลงมันแบบอร่ามมากดูเป็นแบบวังสุดๆเลยสวยงามมาก แล้วก็ตรงข้ามกับโรงแรมเนี่ยก็จะเป็นภูเขาเลยภูเขานี้ชื่อว่า ไม่รู้ <laughs> พี่กอฟข้างหลังภูเขาอะไรอ่ะ
เทือกเขาแอลป์
ก็บอกว่าเป็นเทือกเขาแอลป์
ไม่รู้
<laughs> เออไม่รู้เลยอ่ะเดี๋ยวค่อยไป Google เอาละกันนะครับผม
แต่รู้ว่าสวยมาก
เป็นไงบ้างทุกคนกับมอนเทรกคือแบบว่าสวยมากวิวภูเขาติดทะเลสาบคือแบบถ่ายหลายรอบถ่ายยังไงก็ได้อยากถ่ายตลอดเวลาเลยอ่ะเป็นอีกหนึ่งจุดที่เราได้ดื่มด่ำกับธรรมชาติอะไรอย่างเงี้ยเนาะอันนี้คือเป็นแบบตอนเย็นใช่ไหมตอนประมาณแบบสามทุ่มอะไรอย่างเงี้ยก็เดี๋ยวรอดูว่าพรุ่งนี้เช้ามาวิวจะเป็นยังไงจะเห็นสีต้นไม้มากขึ้นไหมเห็นอะไรเปลี่ยนแปลงขนาดไหนนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมก็น่าจะไปกินข้าวพาพ่อคุณพ่อคุณแม่ไปกินข้าวสักร้านหนึ่งแถวเนี้ยแหละเดินไม่ไปไม่ไกลโรงแรมแล้วก็น่าจะพักผ่อนแหละแล้วก็พรุ่งนี้ก็คงจะตื่นมาเดินเล่นเดินดูวิวในเนี้ยแหละมอนเทรกแล้วก็ใช้ facility ของโรงแรมนิดหน่อยเพราะว่าค่าห้องก็ค่อนข้างแพงมาก <laughs> นะเราก็จะนั่งรถนะครับผมไปที่สถานี เอส ไอ วี พี เอส วี พี ชื่อว่าอะไรนะเพื่อที่เราจะขึ้นรถไฟไปที่ เซอร์แมทเพื่อที่จะไปนั่งเฮลิคอปเตอร์ต่อนะครับผมเฮลิคอปเตอร์เฮลิคอปเตอร์ Good morning ครับ สวัสดีวันนี้ตอนเช้ายามเช้าที่เมืองมอนเทรกข้างหลังคือภูเขาอะไรตอนนี้ยังไม่รู้แต่รู้ว่าสวยมากนี่พระอาทิตย์กำลังลงแล้วก็แบบว่าตกมาเริ่มแบบเปล่งแสงแล้ว อันนี้คือแบบสภาพเพิ่งตื่นเลย ใช่ไหมพ่อ สวยไหม
ตกลงพระอาทิตย์ตกหรือพระอาทิตย์ขึ้น
พระอาทิตย์คือตกกระทบกันนี่ไงภูเขา
วิวจากโรงแรมของเรานะครับ สวยไหม สวย เย่ตอนนี้ก็อาบน้ำแต่งตัวทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้ว สดชื่นแล้วไม่ตื่นมางัวเงียแล้ว เป็นยังไงทุกคนได้เห็นวิวของวิว เนี่ยยังไม่รู้เลยว่าชื่อว่าอะไรวิวของภูเขาตรงนั้นกับทะเลสาบทั้งแบบตอนที่พระอาทิตย์เพิ่งขึ้นตอนที่แดดออกจ้ามันก็แบบได้คนละ feel กันเนาะเมื่อวานตอนเย็นก็มีอีก feel หนึ่งที่แบบพระอาทิตย์กำลังตกดินใช่ไหมสวยมากวิววิวคุ้มค่ามากๆเลย แต่ว่าคิดอยู่ว่าถ้าถ้าต้องอยู่ที่นี่หลายคืนแล้วมองวิวเดิมๆก็คงเบื่อแหละเออตอนนี้เราก็จะมากินข้าวกันก่อนนะครับผมที่มอนทรีความจริงมันอ่านว่า
มองโทรมอนโทรมองโทรเออ
เพื่อนบอกว่าถ้าอ่านอ่านให้ถูกต้องอ่านว่ามองโทรแต่ว่าไม่เป็นไรเพราะว่าน่าจะอ่านผิดไปหลายชื่อแล้วมาเที่ยวรอบนี้อันไหนถูกอันไหนผิดก็แก้ได้บอกได้ทริปหน้าจะโค้ดถามแล้วก็อ่านชื่อให้ถูกต้องนะครับก็เดี๋ยวกินข้าวกันก่อนแล้วเดี๋ยววันนี้ก็น่าจะเดี๋ยวจะตีเข้าไปที่เซอร์แมทนะครับผมเซอร์แมทเป็นเมืองที่ต้องการลดมลพิษให้น้อยที่สุดก็จะไม่สามารถขับรถเข้าไปได้วิธีการเดินทางไปที่เซอร์แมทวิธีเดียวก็คือนั่งรถไฟไปจากสถานี วี ไอ เอส พี Station นะครับหรือไม่ก็นั่งเฮลิคอปเตอร์เฮลิคอปเตอร์ที่วันนี้เราจะไปนั่งกันเออ จะบอกว่าทะเลสาบน้ำใสมากใสแบบใสกิ้งอ่ะเห็นเห็นหินเห็นอะไรใต้น้ำไปหมดเลยอะไรอย่างเงี้ยคือเมื่อวานที่เรามาเรามาตอนพระอาทิตย์ตกมันก็มืดมันก็ไม่ค่อยเห็นว่าน้ำใสไม่ใสเท่าไหร่ใช่ไหมพอวันนี้แดดส่องออกมาคือแบบใสมากเดี๋ยวไปขึ้น insert ให้ดูเพราะแบบ สวยอะ แล้วก็ตอนนี้เราอยู่กันที่เมืองทาสนะครับผม ตอนแรกก็จะไปที่ วี ไอ เอส พี ใช่ไหม แต่ว่าพอกดดูแล้วที่ วี ไอ เอส พี อ่ะ ค่าตั๋วรถไฟจาก วี ไอ เอส พี ขึ้นไปที่เซอร์แมทมันแพงมาก มันประมาณ เจ็ดสิบสี่ ฟรังไปกลับ แต่ว่าถ้ามาขับขึ้นมาขับรถมาหน่อยเพิ่มมาประมาณครึ่งชั่วโมงอ่ะ ก็จะเสียค่าตั๋วรถไฟแค่ประมาณ สิบห้า สิบหก มั้งไม่แพงมาก ก็เลยอ่ะขับรถเพิ่มขึ้นมานิดนึง แล้วก็มาจอดที่ทาสแทนนะครับผม นั่งแป๊บเดียวประมาณ สิบห้า นาทีแล้วก็ถึงเซอร์แมทเลยครับ สถานีสวยมาก แล้วก็ด้านหลังนะครับผมก็จะเป็น shuttle bus ที่เราจะขึ้นไปเซอร์แมท มันปิ๊งปิ๊งแล้วรีบขึ้นก่อน <laughs> โอเค ตอนนี้ก็นั่ง shuttle bus มาถึงที่เซอร์แมทแล้วนะครับผมก็เป็นเมืองแบบน่ารักน่ารักเหมือนเดิม ตามสไตล์แบบว่ายุโรป อันนี้เหมือนแบบยุโรปที่แบบอยู่บนเขาอะไรอย่างเงี้ย ตอนนี้เป็นเวลาสองโมงห้าสิบ ความจริงเราจองตั๋วตั๋วเฮลิคอปเตอร์ไว้สี่โมง ก็คิดว่าเดี๋ยวเดินไปถามก่อนถ้ามันมีว่าง เราก็จะขึ้นเลย เพราะว่ามันมันมีกระเช้าขึ้นไปที่ อ่าอะไรนะแมทเทอร์แมทเทอร์ฮอร์นด้วยแต่ว่ามันปิดสี่โมง เพราะฉะนั้นเรา เฮลิคอปเตอร์มัน ยี่สิบ นาทีถูกไหม เพราะฉะนั้นถ้าเราไปตอนนี้แล้วมันทัน จะได้ทั้งเฮลิคอปเตอร์ แล้วก็กระเช้าขึ้นไปที่แมทเทอร์ฮอร์นนะครับ อากาศดีมาก ตอนแรกนึกว่าจะเย็น ดูในพยากรณ์เขาบอกว่ามันประมาณ สิบเจ็ด องศาหรือว่า สิบแปด องศา แล้วพอขึ้นมาปุ๊บตอนนี้ก็คือใส่แจ็คเก็ตไปด้วย ร้อนรักแร้เปียกแล้วตอนนี้ <laughs> แม่ก็คือกลัวหนาว เพราะว่าบอกให้แม่ใส่มาเถอะ เดี๋ยวหนาว แม่ก็คือร้อนเลย
ไม่ร้อน
อ่ะไม่ร้อนใช่ไหมเย็นสบาย
อืมสบายสบาย
โอเค เดี๋ยวขอไปเดินหาก่อนว่าเซอร์แมทอยู่ไหน ทุกคนถึงแล้วที่แอร์เซอร์แมทนะครับ ข้างหลังก็คือเฮลิคอปเตอร์เฮลิคอปเตอร์ที่จะพาเราบินไปชม อ่าภูเขาแมทเทอร์ฮอร์นนะครับผมก็ ค่าใช้จ่ายก็คือ อันนี้กินเลือกบินแบบถูกสุดเพราะแค่แบบอยากลองขึ้นก็คืออ่ายี่สิบนาทีคนละสองร้อยยี่สิบฟรังก์นะครับผมแต่ว่าถ้าบินนานกว่านี้สิบนาทีเพิ่มมาหนึ่งร้อยฟรังก์สูงสุดสี่สิบนาที ซึ่งแพงอยู่นะ ก็เลยคิดว่าเอาเท่านี้ก็พอแค่แบบอ่ะไปลองดูอะไรอย่างเงี้ยก็พอนะครับ ก็เดี๋ยวรอเวลาขึ้นเครื่องอยู่จองมาสี่โมงนี่ประมาณสามโมงครึ่งก็เดี๋ยวต้องรอก่อน นี่ก็ลงมาแล้วกับการนั่งเฮลิคอปเตอร์แอร์เซอร์แมทที่เซอร์แมทเพื่อไปดูยอดเขายอดภูเขาแมทเทอร์ฮอร์นเป็นยังไงบ้างพี่ก๊อฟ
ก็สนุกดีก็โอเควิวสวยดีตอนเครื่องขึ้น
<laughs>
มันเครื่องมันสั่นๆน่ากลัวนิดหน่อยแต่พอเบียนไปสักพักก็โอเค
คุ้มไหมคนละสองร้อยยี่สิบฟรัง
ถ้าครั้งหนึ่งในชีวิตก็คุ้มนะ
แต่ครั้งเดียวนะ
เออขึ้นสนุก
<laughs> แต่ครั้งเดียวคือขึ้นไปมันก็เห็นเริ่มเห็นวิวซ้ำๆแล้วอ่ะมันแบบก็เป็นภูเขากับน้ำแข็งแล้วก็ด้วยความที่ว่าวันนี้ที่ที่กินขึ้นอ่ะมันไม่เห็นไม่เห็นยอดภูเขาแมทเทอร์ฮอร์นเพราะว่าวันนี้เหมือนแบบเมฆมาบังอ่ะแต่ว่าได้เห็นใกล้มากๆอะได้เห็นภูเขาตัวแมทเทอร์ฮอร์นใกล้มากเหมือนเขาพาบินไปแบบใกล้มากเหมือนแบบว่าถ้าเทียบง่ายสุดก็คืออยู่ฝั่งสยามร้อนแล้วก็มองไปฝั่งสยามแบบพารากอนสยามดิสอะไรเงี้ยแบบใกล้ระดับนั้นเลย คือความจริงอ่ะมันควรจะเห็นแบบนี้มันควรจะเห็นเป็นยอดภูเขาอย่างนี้แล้วเราเป็นเฮลิคอปเตอร์อยู่ใกล้ๆใช่ไหมแต่ว่า นั่นแหละเมฆบังก็ไม่เป็นไรแต่ก็ได้เห็นหลายอย่างแล้วไหนเราไปถามพ่อกับแม่เป็นยังไงมั่งขึ้นเฮลิคอปเตอร์ครั้งแรกในชีวิต
ก็ ก็โอเค ก็โอเคประสบการณ์ชีวิตอืมก็เห็นอะไรที่มันไม่เคยเห็นอืมโอเคเลยค่ะ
นั่งอะไรที่ไม่เคยไม่เคยนั่ง
ค่ะ เออ
เกรงไหม
ไม่เกรงค่ะ
เป็นยังไงบ้างพ่อสนุกไหม
สนุกสนุกลูกเสียวนิดหน่อยตอนที่เขาตีโค้งอะนะ
ตอนตีโค้ง
ใช่ตอนนี้โค้งมันแบบ
เออ มันมันวุบวุบ
มันหมุนจิ้
มันเหมือน
มันวุบ
ว
มันเหมือนเครื่องบินตกหลุมอากาศอะตอนที่เขาตอนที่เขาแบบอยากโค้งอะไรอย่างเงี้ย
เออเออใช่ใช่ อ่าฮะ
สำหรับกรีนกรีนรู้สึกว่าถ้าใครมาเที่ยวที่เซอร์แมทสักครั้งหนึ่งในชีวิตคุ้มค่ามันแบบได้นั่งเฮลิคอปเตอร์ได้มองเห็นหลายอย่างได้เห็นภูเขาใกล้ๆได้เห็นรอยแตกของน้ำแข็งเห็นแบบหลายอย่างอะสักครั้งหนึ่ง ลืมบอกว่ามันเป็นการขึ้นเฮลิคอปเตอร์ครั้งแรกในชีวิตของกรีนด้วยคือแบบอยากขึ้นมากเหมือนที่ไทยก็มีให้ขึ้นนะแบบในเมืองอะมาแล้วเหรอที่นี่กลับมาแล้วเหรอนี่เนี่ยพาไปดูพาไปดู โอเค ก็เสร็จแล้วกับการนั่งฮอดูแมทเทอร์ฮอร์นที่ไม่เห็นยอดเขาแต่ว่าไม่เป็นไร ตอนแรกกะว่าจะขึ้นกระเช้าไปที่เขาแมทเทอร์ฮอร์นต่อแต่ว่าวันนี้เวลาไม่ทันจริงๆเนาะมันปิดสี่โมง ก็เลยกะว่าเดี๋ยววันนี้คงพักแล้วแหละ เดี๋ยวคงขับรถเข้าที่พักเลย ถ้าจำไม่ผิดน่าจะชื่อนี้นะว่า Kandersteg เพื่อพรุ่งนี้จะเตรียมตัวเที่ยวที่กรินเดลวอลต่อไปนะครับ ก็น่าจะเป็นธรรมชาติเหมือนกันเนี่ยแหละ ไม่มีวัดแล้วนะฮะ ก็จะอยู่กับธรรมชาติ วันนี้เป็นภูเขาน้ำแข็งพรุ่งนี้ก็น่าจะเป็นแบบพวกทิวทัศน์ต้นไม้สวนอะไรอย่างเงี้ย อืมเดี๋ยวไปดูกันว่าพรุ่งนี้จะพาไปไหน เดี๋ยวไปดูกันอีกแล้ว คิดคำใหม่ให้หน่อย ติดคำนี้มากเลย
Everything's fine. Wouldn't expect any more from this. The situation's in line with every story that I heard of the burning bliss, and I wait, trying to appreciate. And I wait, trying to evaluate.
ตอนนี้ก็อยู่ระหว่างที่เราไปจากเซอร์แมทใช่ไหม ตอนนี้ก็จะข้ามมาที่ที่พักของเราคืนนี้ก็คือที่ Kandersteg แต่ว่าทีเนี้ยระหว่างทางเนี่ย มันจะไปเจอสถานีที่ชื่อว่า Goppenstein Goppenstein Goppen กอปกอปสักอย่างหนึ่งอ่ะ อันเนี้ย ซึ่งมันเป็นสถานีที่สุดที่ถนนไปได้ แล้วมันก็จะเจออุมันก็จะเจอภูเขา การที่เราจะมาเมืองเคนสเตอร์เบิร์กเนี่ยก็คือวิธีเดียวคือต้องเอารถขึ้นมาบนรถไฟ แล้วก็ทะลุใต้ภูเขามา แล้วก็ลอดมาที่เมืองนี้ แต่ว่าไม่ได้ถ่ายที่ทางเข้าอะไรให้เลย เพราะว่าตอนที่มาถึงก็คือใกล้รถใกล้รถไฟออกมาก เราก็แบบงงๆกันอยู่ว่าแบบอ๋อต้องเอารถขึ้นรถไฟเหรออะไรเงี้ย นี่เขาไปแล้วเขาไปแล้วเขาไปแล้ว อ้าว ไม่รู้เลยเพราะเราก็ขยับเขาก็ขยับ แล้วตอนนี้นะครับผมเราก็ถึงที่ Kandersteg แล้วนะครับ ไม่รู้ว่าอ่านถูกไหมแต่ว่าขออ่านเป็นภาษาอังกฤษก่อนแล้วกันนะ ก็คืออันนี้ก็คือโรงแรมที่พักของเรานะครับผมชื่อว่า Hermitage Hermitage Hotel and Restaurant คืนนี้จะพักที่นี่แล้วก็พรุ่งนี้เนี่ยเราก็จะขึ้นกระเช้าที่อยู่ตรงข้ามโรงแรม ขึ้นไปเล่นเขาเรียกว่าอะไรอะ Mountain Coaster ที่แบบถ่ายตามรางลงมาตามรางภูเขาอะไรอย่างเงี้ยเออเดี๋ยวพรุ่งนี้จะไปเล่น อันนี้ก็คือที่ขึ้นกระเช้าไป ซึ่งเมื่อกี้ใช่ไหมที่เราเอารถขึ้นรถไฟขับทะลุใต้ภูเขามาก็ระยะทางประมาณ สิบเจ็ด กิโลใช้เวลาประมาณ ยี่สิบ นาทีอะไรอย่างเงี้ย รถไฟก็เร็วอยู่นะ ข้างในก็มืดหมดเลย เพราะว่ามันใต้ใต้ภูเขาใช่ไหม นี่เดี๋ยวจะพามาดูตรงนี้ อ๋อ จะบอกว่าอากาศดีมาก อากาศคือแบบเย็น สบายกี่องศาเอ่ย ติ๊กตอกอีกตอกอีกแล้วเนี่ยไม่เตรียมตัวเนี่ย ก็คือกดถ่ายปุ๊บแล้วก็ทำทุกอย่างเป็นไปหมด สิบสอง องศาที่ Candlestick นะครับ Candlestick ไม่รู้ว่าอ่านถูกหรือเปล่า น่าจะใช่ และนี่นะครับผมก็คือที่ที่เราจะขึ้นกระเช้าไปพรุ่งนี้นี่เห็นไหมอันนี้เป็นแบบ สายพานขึ้นกระเช้าไปซูมมือซูมมือ นี่เป็นกระเช้า cable car ขึ้นไปนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวจะมาเล่นเป็นเอ่อ Mountain Coaster พรุ่งนี้นะ นี่กล้องเอ้ยเท่ไหมเท่ไหม เขาเรียกว่า Dolly Zoom <laughs> นี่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 เดี๋ยวพรุ่งนี้จะไปเล่นเป็นอันนี้นะครับผมตอนนี้มันอยู่ค่อนข้างห่างเมืองใช่ไหมเมื่อวานไปพักมามันก็จะเป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรอะ ริมทะเลสาบติดภูเขาอะไรอย่างนี้ใช่ไหมแต่ว่าอันนี้ก็คืออยู่ในกลางหุบเขาเลยวิวต่างๆคือสวยมากกำลังเดินพาไปให้ดูนะนี่วิวคือแบบพันล้าน เดี๋ยวจะให้ดูวิวจากที่จอดรถพร้อมหรือยัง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 
ห้าสี่ห้าสี่ห้าสี่สามสองหนึ่ง
บูม นี่คือที่จอดรถแล้วก็นั่นเป็นวิวภูเขาของที่จอดรถ สวยมาก อลังการมาก happy อ่ะ บอกทุกคนแล้วว่าจะไม่พาไปวัดแล้วเพราะวัดเนี่ยไปอยู่ที่อ่าเยอรมันหมดแล้วโอเคเมื่อกี้พ่อเรียกแล้วเดี๋ยวไปช่วยพ่อขนกระเป๋าก่อนนะครับเพราะโรงแรมที่เราพักไม่มีลิฟต์ <laughs> แล้วก็อันนี้เป็นกุญแจห้องของโรงแรมนี้นะครับเนี่ยกุญแจมันจะเป็นแบบนี้แล้วเป็นจุดๆอย่างนี้ปึ๊บเก๋ดีไม่เคยเห็นกุญแจแบบนี้เหมือนกันแต่จะบอกว่าวิวห้องพักห้องพ่อกับแม่ดีมากเดี๋ยวพาขึ้นไปดูอันนี้ห้องอันนี้ห้องที่แบบกินอยู่กับพี่ก๊อฟเพราะว่ามันแบบห้องวิวไม่ค่อยสวยเท่าไหร่แต่พาไปดูห้องพ่อกับแม่ละกันแต่ว่าห้องใหญ่แต่ว่าวิวไม่ค่อยสวยพูดซ้ำทำไมเนี่ยน้ำโมอยู่น้ำโมด่าแล้วนะนี่อันนี้ห้องของพ่อกับแม่ห้องก็จะเป็นแบบเล็กๆไม่ได้ใหญ่มากอะไรมากมีเตียงมีห้องน้ำแต่ว่าที่พีคก็คือว่านี่เลย วิวจากห้องนอนเดี๋ยวเอาให้ดูว่าเป็นยังไง นี่ เป็นยังไงวิวห้องพ่อแม่ดีไหมวิวห้องพ่อกับแม่คือสวยมากแล้วอันนี้ก็คือวิวอีกฝั่งหนึ่งจากห้องแม่ นี่ วิวอีกฝั่งหนึ่งจากห้องแม่ก็คือเปิดมาเจอนี่เลยสถานีขึ้นกระเช้าไปข้างบนภูเขานะครับเลิศไหม เลิศไหม เลิศปะเลิศเวอร์เครดิตนี้ให้พี่เนพี่เนเป็นคนจองหมดเลย ตอนนี้ทุกคนก็กินข้าวเสร็จกันเรียบร้อยแล้วนะครับผมนั่นแหละอาหารเช้ายุโรปทุกคนก็น่าจะเข้าใจมันเหมือนกันทุกโรงแรมแหละกำลังจะเดินไปที่ทะเลสาบเบล่าแล้วก็ทะเลสาบเนสซีเอ็นเอ้ยเอสซีเนนเฮ้ยเอสเอ้ยถูกแล้วทะเลสาบเอสซีเนนนะครับผมทุกคนพามาดูจุดชมวิวที่ First Mountain <laughs> ไม่มีอะไรเลยวันนี้เรามามันแบบอากาศไม่ดีอ่ะเศร้า